เอ้ยให้ค่าขนมหลานดีกว่าครับผม
เดี๋ยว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 หน้าตอนที่นับคำเนี่ย เหมือนล่องลอยอยู่ในอากาศไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แจ็ค
เอาจริงพี่
วิ่งไปลบเทปเร็วๆวิ่งไปลบเทปเร็วๆวิ่งไปลบเทปเร็วๆ
นิยมไปในทางเลว
ไฟต่ำครับ
ถูกต้องครับไฟต่ำ
อะไรฮะ
ทำไมทำไมคุณบอลต้องหัวเราะแล้วมองหน้าคุณแจ็คก่อนตอบด้วยฮะ
อะไรฮะ
เออจริงๆไม่อยากมองจริงๆครับแต่ว่ามันไม่ได้ฮะต้องมองครับผม
ชีวิตเท่าที่ผ่านมาผมอาจจะไฟต่ำแต่ตั้งแต่ผมมีเบียงผมกลายเป็นคนใฝ่สูงขึ้นมาทันทีนะครับ
อ๋อ งั้นบอล
ครับ
บอลอาจจะบอลอาจจะหันหน้าไม่ชัดหรือเปล่า
ครับ
โทษนะเบียงคือบอลมันจะบอกว่าเราอะไฟต่ำคือบอลมันจะบอกว่าเราอะไฟต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเหมือนหัวเราะเหมือนเพิ่งรู้ตัวหัวเราะเหมือนเพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้เลยเนี่ย
แล้ว
เพิ่งรู้เนี่ย
แล้วที่สำคัญคือไม่ได้ปฏิเสธด้วยนะ
ครับผมเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าจริงๆ
เออว่าอย่างเงี้ยเหรอเออว่า
รู้สึกยังไง
เดี๋ยว ตอนแรกไม่พูดก็ไม่คิดแหละครับผมแต่พอพูดไปแล้วคิดเลย
รู้สึกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ไฟต่ำค่ะจริงๆเขาเป็นคนแค่ตัวเตี้ยเฉยๆ ตัวเล็ก
จริงๆเขาตัวเล็กน่ารัก แฟนเราจะเห็นเราดีเสมอ
เอาล่ะ สำนวนหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่มีวี่แววหรือไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน สำนวนหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่มีวี่แววหรือไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน
ฝนตก
แล้วครับ
ฝนตก
แล้วครับหมดเวลาครับ ฝนตก
ไม่เคยได้ยิน
คุณบอลตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ฝนตก ไม่มีเขาไง
โอ้โห
ฝนตกไม่มีเขาอ่ะ และในที่สุดการดวลครั้งที่ห้าผู้ชนะได้แก่คุณบอลวิทยวัฒน์
ค่าขนมหลาน
อ๋อ
ครับผม
นี่ให้หลานเลย
ให้หลานฮะตั้งใจเลย
ตั้งใจเลย
คือเอาแบบถ้าจะเล่นก็เล่นกันต่อได้แหละแต่แบบ เอ้ยให้ค่าขนมหลานดีกว่า ครับผม
เดี๋ยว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 หน้าตอนที่นับคำเนี่ย เหมือนล่องลอยอยู่ในอากาศไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แจ็ค
เอาจริงพี่
วิ่งไปลบเทปเร็วๆวิ่งไปลบเทปเร็วๆวิ่งไปลบเทปเร็วๆ
คือจริงๆอาการออกมาก่อนหน้านั้นสักสองสามคำถามแล้วนะ
มาก
คุณก๊อฟครับ
ครับ
ในเมื่อคุณแพ้
ครับผม
คุณปุ้ยจะต้องตกจากเวที
เมียผมก็จะตกแบบมีเขาแน่นอนครับผม
คุณปุ้ยมีอะไรอยากจะบอกคุณก๊อฟหน่อยไหม
ให้เขาตกแทนได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่สัญญาว่าหลังจากวันนี้พี่จะแพ็คของส่งลูกค้าคนเดียวเลย
โอเค
เดี๋ยวพูดไม่จบเป็นเวลาสองวันนะสองวันนะ โถเว้ยว่ะ
โถโถ
ไอ้ไรวะ
เอาล่ะคุณปุ้ย มีอะไรอยากจะบอกคุณก๊อฟหน่อยไหม
แพ็คของนะสองวัน
ยังทวงสัญญาอยู่
ใช่เรื่อง
แพ็คของสองวัน
ครับครับครับ
เอาล่ะ